หือ
ลง TikTok เลยลง TikTok เลย
อืม อร่อย
จูดไหม อืมจูดเลย
อืม
อู้แซ่บ
เอาใหม่อีกลูก เอาใหม่
ดูดขึ้น โอ้
เอาอีกเอาอีก
เอาซดอีกลูกซดอีก
ย
โอ้ เก่ง
นั่งลำบากนะลูกเราขาก็ไม่ถึง ไกลก็ไกล
โกโก้จะเลย
ดูดจวบจวบ
กินเป็นเป็น
ถึงจะกินลำบากแต่ก็ไม่ลำบาก
โอ้ยอร่อย
ลูกยืนเสียเลย
อืม
ไพลิน
หิวอะแหละ กินขนาดเลย
อืม
มาเลยท่านถนนรถก็พังเลย มัน ดินทรายมันก็พังเลย ทับ
อืม
ดินทรายมันทับคนเลย
อืม หมดแล้ว
ทับคนเลย คนหายใจไม่ออกตายบะนี่
โอ้ อืม เก่ง ๆ เอาอีกไหม อีกไหม มึงยายเอาให้ มึงยายเอาให้ ยายให้อีกค่ะ นั่งลง
มันจะกินผัก
อือ จะกินผักอีก โอ้ กินผัก นะ ยายให้อีกแล้ว พู้น โอ๊ย หยิบกระดาษเช็ดปาก บ่แม่นเอาผักเหรอ เฮ็ดคือกันนะ มาแบ่งยายด้วย โอ๊ย หยิบออกมาเยอะจัง อะ ซดอีกลูก ซดอีก ซดอีกก่อนค่อยเช็ดปาก โอ๊ย
อืมเอากินอีกแล้ว อืม อืมเช็ดขี้มูกหน่อยยาย
ปื๊ดออกจ้ะลูก อะ ซดอีกค่ะ โอ้
อืม
แมง
อืมอืม
รีบกินลูก รีบกิน
ถ้าเป็นพ่อพี่ไพวาลุง
คุณลุงค่ะ ไม่ใช่พ่อพี่แพรวาค่ะ
เอาผักก็ไปอีกนะ อร่อยไหมลูก
อืม
น่าสงสารทากิน
อืม ตักให้ 2 เที่ยวแล้ว
อืม ไปรับยายอยู่สถานีรถไฟมา
สง
จ้ะ
สงสารทากิน
นึก
อืม
ลำบากให้
ว่าวันหยุดใหญ่
ยายไปธุระมา
นั่งก็กินไม่ถึง
กินเก่งเก่งอันซอย
ไหนกินโชว์กินโชว์แม่กุ๊กหน่อยเร็ว
อืมสงสัยแม่มันพาอดข้าวมากินอีกแล้ว
ใช่
อืม
อืมแม่มันยังไม่ดีเลย
กำลังหิว
แม่มันกินขนมกินอะไรกันแล้วไงตอนเช้าขนมกับนม
มา
กำลังหิว
อุ้ยหมดเลยเหรอลูก
เออ
ทำไมมันถึงอร่อยเนาะ มันหิวนี่เอง
เพราะว่าแม่มันไม่ให้กินข้าว
อืม ยืนสดใหญ่เลย
เป็นตาสร้างพอใจกำลังสวยเดี๋ยวนี้
อืม
เปลี่ยนกำลังเปลี่ยน
เป็นคนละเป็นคนละคนกับตอนน้อยๆเดะนี่
แซ่บไหม
แม่นคนละคนกับตอนน้อยๆเลยจ้ะกำลังสวยเดี๋ยวนี้คนสวยนะนี่
อืม
กำลังเลิศกำลังเลิศเหรอ
อืม
งามพอใจกำลังงาม
พูดพูดพูดอะไรคุณ
แต่ไพลินนี่
พูดพูดพูด
คนละสไตล์
พูดพูดทำปากพูด
อันนี้อันนี้นิสัยผู้ชาย
บ่คะ
ขี้โกง
สงสัยเหมือน
ไผมาใกล้มาแย่งเอาขนมอยู่มือตีเขาปังโลด
มันเหมือนแม่มันนะลุงเนาะ
แม่มันไม่ขี้โกงอ่ะคิดว่าแต่ว่ากินโชว์
พี่พอใจก็เก่ง น้องไพลินก็เก่ง โอ๊ยเดี๋ยวมันเช็ดปากคือมันสิเบิดของเขาล่ะนี่ นี่เอากระยานี่ลูกเอากระยาไม่ต้องไปหยิบมาอีกนะเอาน้องกินก่อนค่ะ น้องกินก่อน นี่เป็นยิบมาใหญ่ยังกำอยู่นี่โอ้
อร่อยไหมคะ
อืมซดน้ำบัดนี้ลงน้ำบัดนี้
สงสัย หิวมั้งก็แซ่บ
อืม อืม เก่งมากเลย โอ้
เขาจนว่าไงว่าให้ลูกอดข้าวมากิน
กินลูกกิน
ไพลินอ้ำๆเลย
พอแล้วพอแล้ว เอาน้องอ้ำเลย เอาซดซดน้ำก่อนซดน้ำก่อนลูก อืม อืม เก่ง เก่งมากเลย